มีคนถามมาว่าถ้าเกิดเขาเล่นฮูลาฮูปเนี่ยน้ำหนักของฮูลาฮูปนั้นมีผลต่อการเผาผลาญไหม แน่นอนว่ายิ่งหนัก ร่างกาย core muscle เราก็ต้องเกร็งมากยิ่งขึ้น แล้วก็ต้องใช้แรงเหวี่ยงมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการเผาผลาญก็จะมากยิ่งขึ้นกว่าฮูลาฮูปที่มันเบาๆที่เราทำแบบชิลๆเราแบบปั่นเอวแบบชิลๆเลยนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ต่างกันจากพวกแบบ ลู่วิ่งที่เราแบบเพิ่มความชันเยอะๆ มันก็จะสูงขึ้น มันก็รู้สึกว่าจะหนืดมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเพิ่มน้ำหนักฮูลาฮูปไปเรื่อยๆ นั้นมันก็คือเพิ่มความเข้มข้นนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ cardio ด้วยการเล่นฮูลาฮูปตลอดนะครับ อย่างเช่นเล่นฮูลาฮูป 30 นาทีนะครับ ให้จับ heart rate ด้วยว่าตอนนี้อัตราการเต้นของหัวใจของเรานั้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราใช้ฮูลาฮูปหนักประมาณ 2 กิโลเล่นไปแบบ 1 เดือน 3 เดือน พอเดือนที่ 3 เนี่ยมันอาจจะ heart rate อาจจะตกแล้วเหลือแบบแค่แบบ 90 100หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้โซน 2 มันอาจจะต้องอยู่ประมาณสัก 120 130 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มน่ะในฮูลาฮูปอันเดิมเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำหนักเป็นอาจจะต้องเป็นฮูลาฮูปหนัก 4 โล 5 โลเพิ่มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นแล้วก็เพิ่มความท้าทายให้กับร่างกายของเรานะครับ แล้ว heart rate เราก็จะสูงอยู่ตลอดเวลา